ไปวัดอย่าทำแบบนี้ มีน้องถามมานะคะ บอกว่าหลายคนนั้นก็ยังทำตัวไม่ถูกต้องเวลาไปวัด อยากให้พี่พูดให้ฟังนะคะว่าไปวัดนั้นควรปฏิบัติตัวอย่างไร วัดในประเทศไทยนั้นมีประมาณ สี่หมื่นสองพัน กว่าวัด ซึ่งวัดนั้นเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ เป็นสถานที่เราไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนา เป็นสถานที่ที่เราไปเพื่อความสงบเพราะฉะนั้นเราควรปฏิบัติตนให้ถูกต้องนะคะ เรื่องการแต่งกายนั้นพี่พูดในคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ไปเปิดดู ทีนี้เรามาดูกันว่าเวลาไปวัดนั้นอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำ เวลาเราไปวัด สิ่งที่เมื่อแรกไปเลยนะคะ แรกเข้าเลย คือเราต้องถอดรองเท้านะคะ ถอดรองเท้าก่อนที่จะเข้าไปในวัด หรือจะเข้าไปในโบสถ์ ซึ่งถ้าเป็นทางพม่านะคะ เขาถอดตั้งแต่อยู่ในรั้วของวัดเลยนะคะ คือเมื่อเหยียบเข้าไปในรั้ววัดต้องถอดรองเท้าแล้ว เพราะฉะนั้นเวลาพี่ไปพม่านะคะ ก็จะถอดรองเท้าไว้ในรถเลยนะคะ ก็จะได้สบายสบายดีนะคะ ไม่ต้องมาระวังเรื่องรองเท้า แต่ในประเทศไทยนั้นเราสามารถใส่รองเท้าเดินเข้าไปในรั้ววัดได้แต่เมื่อจะก้าวเข้าไปในโบสถ์หรือว่าจะขึ้นไปบนวัดนะคะ ก็จะถอดรองเท้า ทีนี้รองเท้านั้นเราก็จะต้องเตรียมรองเท้าที่ใส่แล้วสบายๆ ใส่ง่ายถอดง่าย และถ้าหายก็ไม่ต้องเสียใจนะคะ อันนี้ก็เป็นรองเท้าที่เราต้องเตรียม นี้ เวลาเราเข้าไปในเขตวัด เราจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องรักษาความสงบความเงียบค่ะ เป็นการให้เกียรติสถานที่พี่เคยไปวัด ที่ที่เนปาลนะคะ เขาจะมีป้ายติดนะคะ ตั้งแต่หน้าประตูวัดไปเลยนะคะ บอกว่า ให้รักษาความสงบ ให้พูดเบาๆ เขาจะเขียนไว้ตลอดเลย เป็นการเตือนใจนักท่องเที่ยวค่ะว่านี่คือวัดไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยว ไม่ใช่ห้างสรรพสินค้า ไม่ใช่ร้านอาหาร ไม่ใช่ตลาด เพราะฉะนั้นต้องรักษาความสงบเรียบร้อยโทรศัพท์มือถือค่ะ ให้ปิดเสียงเรียกเข้านะคะ การที่เวลาเดินเข้าไปแล้วก็มีเสียงไลน์ดังตึ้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 งตลอดอย่างนี้ก็ถือว่าไม่เหมาะสม เมื่อเข้าไปในเขตวัดเราไม่ควรจะพูดคุยกันเสียงดัง ควรจะพูดเบาๆนะคะ ไม่ควรตะโกนโหวกเวก หลายคนค่ะ พอเข้าไปในเขตวัดก็จะถ่ายรูปนะคะ ก็จะตะโกนกันโหวกเวกโหวกเวกเลยนะคะพูดคุยกันเสียงดังอย่างนี้ก็ถือว่าไม่เหมาะสมนะคะ เพราะฉะนั้นให้ระมัดระวังนะคะ นี่ถัดไปค่ะ เมื่อเอ่อเข้าไปในเอ่อบริเวณโบสถ์หรือวัดแล้วนะคะ ก็จะต้องเข้าไปกราบนะ ไปกราบสิ่งที่เราจะต้องกราบนั้นสิ่งแรกคือพระพุทธรูปค่ะ กราบพระพุทธรูปก่อนนะคะสามครั้งแบมือนะคะและ หลังจากนั้นจึงไปกราบพระสงฆ์เช่นเดียวกันนะคะก็คือกราบสามครั้งแล้วก็แบมือนะคะ ที่ที่ที่เราเรียกกันว่าเบญจางคประดิษฐ์นะคะ กราบพระเรียบร้อยเสร็จแล้วนะคะ พี่ก็เคยเตือนนะคะว่าน้องผู้หญิงอย่าใส่เสื้อคอลึกคอกว้างค่ะเพราะเวลากราบพระนั้น คนก็จะเห็นหน้าอกหน้าใจเราหมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นให้ระมัดระวังตรงนี้ เวลาเข้าไปในเขตวัดหรือไปวัดนะคะอย่าไปปีนป่ายอย่าไป ยืนบนนู้นบนนี้นะคะ ต้อง อยู่ในความสงบนะคะแล้วก็เวลาถ่ายรูปหลายคนไปวัดไม่ได้ไปทำบุญนะคะไปถ่ายรูป ไปถ่ายรูปนะคะก็ต้องมีกริยาวาจาหรือท่าทางที่สำรวมนะคะไม่ทำท่าทางหรือหน้าตาที่ดูดูไม่เหมาะสมไม่เคารพไม่สุภาพนะคะ บางคนไปเซลฟี่แล้วก็ทำหน้าทำตาแบบนี้ก็ถือว่าไม่เหมาะสมนะคะ เวลาเข้าไปในวัด เราจะต้องนั่งกับพื้นนะคะนั่งกับพื้นเพราะฉะนั้น น้องๆที่นุ่งกระโปรงนะคะผู้หญิงนะคะที่นุ่งกระโปรงแคบหรือกระโปรงสั้นก็ต้องระมัดระวังซึ่งพี่พูดไปแล้วในคลิปที่แล้วนะคะ แล้วก็น้องที่เป็นผู้หญิงนั้นจะต้องระมัดระวังเพิ่มขึ้นก็คือว่าไม่ว่าเราจะนั่งหรือจะยืนจะเดินนะคะให้เว้นระยะห่างจากพระสงฆ์นะคะเพราะว่าใกล้ใกล้จนเกินไปนั้นไม่เหมาะสมอย่างยิ่งเลยนะคะแล้วก็ไม่ควรที่จะไปนั่งคุยกับ หรือว่าไปสนทนากับพระสงฆ์ เพียงลำพังนะคะ สองต่อสองหรือว่าคุยในที่ที่มันเป็นมุมอับนะคะที่ที่มันแคบหรือว่าเป็นในห้องพระอย่างนี้ไม่เหมาะสมนะคะไม่ควรเข้าไปกรณีที่เราพาเด็กไปกรณีที่เรานำสัตว์เลี้ยงไปจริงๆไม่ควรนะคะไม่ควรนำสัตว์เลี้ยงไปแต่ว่าถ้าเกิดจำเป็นนะคะก็ต้องดูแลเด็กแล้วก็สัตว์เลี้ยงให้ดีอย่าให้มาเ, เดินเพ่นพ่านหรือส่งเสียงรบกวนนะคะเพราะว่าในวัดคือต้องการความสงบนะคะ แล้วก็ระมัดระวังอย่าไปสูบบุหรี่ เสพสารเสพติดหรือว่าดื่มสุราในวัดซึ่งอันนี้ถือว่าไม่เหมาะสมนะคะอย่าทำ แล้วก็ เวลาเราไปสนทนาหรือไป คุยธรรมะกับพระก็อย่านานนักนะคะพอสมควรระยะเวลาพอสมควร แล้วก็ควรจะลากลับเพราะว่า พระท่านก็จะได้ทำปฏิบัติกิจ สงฆ์ของท่านนะคะคือได้ ทำภารกิจของท่าน ท่านก็อาจจะไม่กล้า ที่จะมาบอกเราว่าโยมกลับบ้านได้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นอย่านานจนเกินไปนะคะ ถึงเวลาเหมาะสมก็ลากลับ ก่อนกลับก็กราบนะคะ กราบพระพุทธรูปสามครั้งก่อน แล้วก็กราบพระสงฆ์อีกสามครั้งนะคะ ก็เป็นการที่เรานั้นจะต้องปฏิบัติตัวให้เหมาะสมเมื่อเราเข้าไปในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ การที่เราปฏิบัติตัวได้เหมาะสมนั้น ถือว่าเป็นการให้เกียรติสถานที่ และเป็นการให้เกียรติตัวเอง เพราะฉะนั้นอะไรที่ไม่เหมาะสมอย่าทำนะคะในวัด สวัสดีค่ะ